มา มามาเชิญนะมาตะพูนเพชรพลอย ขึ้นมาสวัสดีสวัสดีมาจับไม้เบอร์เดย์หน่อยสภาพ เริ่มใหม่เริ่มใหม่สภาพเบอร์เดย์ใหม่
เอา
ตอนขึ้นมามันตอนมันเบอร์เดย์ก่อน
Birthday to you.
โอ้ย
เบอร์เดย์เบอร์เดย์
Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เออให้ให้เขาร้อง
เอาธรรมดาเนาะ
เออ
ครับเมื่อกี้เกริ่นนะครับ ก่อนหน้าเกริ่นอ้าวตอนนี้ก็จะร้อง birthday นะครับอวยพรในวันคล้ายวันเกิดของมิสเตอร์ริชาร์ดนะครับอ้าว
Happy
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
birthday
To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy happy
Happy birthday to you.
Oh, Allah.
Oh
ไปเข้าน้ำเขาไปเข้าน้ำเขา ไปเข้าน้ำเขา
อ่าพันลายยิ้มด้วย ขึ้นที่ ไหน
Happy Happy birthday
Happy birthday, happy birthday
to you. Happy birthday, happy birthday to you.
birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday
To you, oh happy,
to you. เออ
oh ริชัดเป่า
เข้ากล้อง
พันลายพันลายเป่า พี่หยาดฟ้าพี่หยาดฟ้าเป่าปึ๊บ
ครับ
เอออ้าว
ทรง
พันลายเป่า
ทรงพระเจริญ เป่าเสีย
สาวใส่
ทรงพระเจริญ
เป่า พันลาย
Hello,
เออเออพันลายคนเก่งเออ
thank you very much. Yes.
Happy birthday to you.
Happy birthday ริชาร์ด
เอ เจริญอันร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณมากนะครับวันนี้ตระกูลเพชรพลอย
น่ารักจังเลย
จ้า เออ
ปัจจยาสรพงษ์ชาตรีอายเลยเนี่ย
ไป
ว้ายหล่อสวยจังเลย
เออ
งาม